สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า วันนี้ครัวเจ๊อ้อยก็จะมาทำแกง แกงแดงปลากายนะคะ นี่ปลากายที่สามแพ้วลวกไว้นะคะ แล้วแกงแดงมันก็จะต้องขาดไม่ได้ก็ต้องมีกะทินะคะ นี่กะทิ ซื้อในห้างช้อปปิ้งฝรั่งนะคะ ดูซิก่อนว่าเขียนว่าอะไรไทยนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นใบโหระพาฝรั่งนะคะ สามแพ้วก็แกงแดงก็สไตล์สามแพ้วก็ ชอบใส่กระชายไอ้นะ แกงเขียวหวานปลากายหรือแกงแดงปลากายเนี่ยใส่กระชายไปหน่อยจะอร่อยมาก แล้วช่วงนี้โควิดด้วยกินกระชายเยอะๆจ้า อันนี้ก็เป็น มะเขือแล้วก็พริก นะคะพริกแดงมะเขือน่ะใส่เกลือไงก็เอามาอยู่แล้วไส้มันดำแล้ว <laughs> เพราะมันดำแล้วเพื่อนๆมันดำก่อนอยู่แล้วนะใส่เกลือน้ำก็ทำไงก็เอาไม่อยู่นะขาวไม่ได้หรอก พริกแกงเนาะเนี่ย เดี๋ยวสามแม่ก็จะไปแกง นะคะเพื่อนๆไปค่ะไปแกงกันจ้า ขอใส่หัวกะทิก่อนนะ เอาหน้าหน้ามันใส่มันเป็นหัวกะทินี่เขาข้นอยู่แล้วเพื่อนๆกล่องนึงนี่ถือว่าเยอะนะแกงแค่เนี้ย พริกแกงค่ะ ใส่ไปเลย พริกแกงแดง แล้วเราผัดพริกแกงต้องไฟอ่อนๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมันจะแตกแล้วมันดีดกระเด็น ผัดพริกแกงกับหัวกะทินะคะ ครัวต่างแดนก็มี อาหารไทยกินอร่อยๆนะคะเดี๋ยวนี้เพราะใน สามแพ้วก็จะบอกตลอดเนาะเพราะสามเพราะเพื่อนๆก็อยู่ต่างประเทศกันเดี๋ยวนี้เขาก็มีไม่อดไม่อยากนะบางคนเอ่อ คนไทยหลายๆคนบางคนเขาก็ไม่ค่อยรู้นะเขาคิดว่าอยู่ต่างประเทศจะอดอะไรเงี้ยไม่อดนะคะ เดี๋ยวนี้คนที่แต่งงานกับฝรั่งมาอยู่ต่างประเทศ ใครที่ทำกับข้าวไม่เป็นเดี๋ยวนี้เขาก็ มันไม่ยากอะ่ะ เข้าไปใน YouTube ก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ผัดไปเรื่อยๆค่ะผัดให้พริกแกงหอมๆก่อนนะ ไฟอ่อนๆค่ะเพื่อนๆ ไฟแรงเขาจะดีดเลอะเทอะหมด ผัดให้พริกแกงเขาหอมขึ้นมาก่อน พริกแกงจะหอมมากเลยเพื่อนๆ สามแพ้วเบาไฟไว้นะคะ สามแพ้วก็จะเร่งไฟแล้วค่ะ พริกแกงหอมดีแล้วก็ เร่งไฟแล้วเราก็เติมหัวเติมกะทิลงไปนะคะ สามแพ้วเร่งไฟแล้วค่ะ เร่งไฟแล้ว กะทิก็ยังใส่ไม่หมดนะคะ พอกะทิมันเดือด รอบนี้สาวแพ้วก็จะใส่เป็นปลากรายนะคะ ปลากรายที่สาวแพ้วลวกไว้ ปลากรายนี่เขาสุกอยู่แล้วนะเพื่อนๆ แต่เราก็จะเคี่ยวกับน้ำแกงอีกนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วสาวแพ้วก็จะเติมกะทิที่เหลือ แล้วก็จะเคี่ยวไปด้วยกัน เนี่ยค่ะเพื่อนๆ สามแพ้วก็จะเทกะทิที่เหลือให้หมดเลยนะคะ ถามว่าทีแรกทำไมสามแพ้วไม่เทไปเลยทีเดียว สามแพ้วไม่ชอบค่ะ สามแพ้วชอบผัดอย่างนี้ก่อน ให้เขาเข้าเครื่องแกงก่อนนะ เข้าเครื่องแกงดีแล้วเดี๋ยวเราเติมกะทิที่เหลือ สามแพ้วก็หุงข้าวอยู่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยว เอาข้าวเย็นมีหน่อยใส่หน้าหม้อ คนไทยข้าวเย็นเหลือใส่หน้าหม้อ สามแพ้วจะเติมกะทิที่เหลือจ้ะเพื่อนๆ ถือว่าข้นนะคะเพื่อนๆ กะทิกล่องหนึ่งเนี่ยข้นมาก สามแพ้วไม่ได้เติมน้ำเติมอะไรเลย แกงคลุกคลิก นี่เพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็ไปปรุงกัน ช่วงที่รอเราปรุงเลยนะจ๊ะ น้ำตาลนิดหน่อยค่ะเพื่อนๆ แกงกะทิต้องมีน้ำตาลนะคะ ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่แต่มันต้องใส่ค่ะ แกงกะทิมันมันขาดไม่ได้นะคะ น้ำปลาค่ะเพื่อน แกงกะทิขาดน้ำปลามันเหมือนขาดอะไรไปอย่าง เอ้ยขาดน้ำตาลพูดผิด บ้านนี้ก็ขาดไอเนี่ยไม่ได้เลย ผงชูใจเนี่ย ขาดไม่ได้เลย สาวเขาก็จะเริ่มใส่ผักแล้ว สาวแพ้ก็เคี่ยวเนื้อปลาเขาแป๊บหนึ่ง เขาสุกอยู่แล้วล่ะค่ะเพื่อนๆแต่เราเคี่ยวให้เข้าเครื่องแกงอีก โอ้เผ็ดพริกแกงนี่มาจากไทยเผ็ดสาวแม่ไม่ได้ซื้อพริกแกงร้าน ร้านช้อปปิ้งไทยกินนะคะไม่ชอบเพราะว่า เขาไม่รสชาติไม่ได้ดั่งใจเขาทำแบบขายฝรั่งอืมเนี่ย เผ็ดดีจังลูกสาว ส่งมาให้จากเมืองไทย โอ้ยเดือดอันนี้สาวแม่ก็จะใส่ ใส่มะเขือแล้วก็พริกแดง เราเป็นคนไทยอะนะเรากินพริกแกงที่มันไม่ได้รสชาติอะมันก็ไม่ถูกปากนะเพื่อนๆกระชายค่ะสาวแม่ก็ใส่เลยนะ ใส่แล้ว เป็นคนไทยกินอาหารไทยรสไม่ถูกใจก็กินไม่ถูกใจหรอก รสชาติมันต้อง เผ็ดร้อนเหมือนบ้านเราเนาะ สามีไม่ได้กินด้วยไม่ต้องไปกลัวเพื่อนๆชอบรสไหนกินรสนั้นเลยสามแพ้วอะ เห็นไหมน้ำคลุกคลิก เดี๋ยวรอเขาเดือดอีกรอบนึงใส่หัวระพานะคะ เดือดใหญ่แล้วค่ะเพื่อนๆน่ากินไหมคะ น่ากินใช่ไหมล่ะ น่ากินก็นั่งรถมาหาสาวบ้านแพ้วเลย บ้านนี้ชอบกินมะเขือกรอบค่ะเพราะเดือดพุ่งเดียวถามแพ้วก็จะเดี๋ยวสามแพ้วก็ ชิมนิดอืม ก็ยังอ่อนนะคะ เราเป็นเป็นเกลือตบท้ายนิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า สามแพ้วก็จะใส่ใบโหระพานะ โหระพาของฝรั่ง สาวบ้านแพ้วก็จะปิดไฟค่ะ ก็จะไม่เคี่ยวแล้วมะเขือเราสุกได้ที่แล้ว ไม่ชอบเละ บางคนชอบกินมะเขือเละสามแพ้วไม่จ้า น่ากินมาก อืม น่ากินใช่ไหม อืมรสชาติ รสชาตินะคะเพื่อนๆ พอเราเติมเกลือตบท้ายไปนิดนึงนะ <coughs> โอ้ยฉุนเพื่อนๆ <coughs> ขอโทษค่ะ สาวแพ้วก็จะตักเสิร์ฟพร้อมข้าวหนึ่งจานนะคะ ไปเลยไปตักแกงกัน น่ากินสุดๆเลยจ้า โอ้ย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  มาค่ะมาค่ะใครอยู่ใกล้อยู่ไกลมาหาสาวบ้านแพ้วจ้า อยู่สวิตก็มาเลยนั่งรถมาเลย อยู่บ้านใกล้เคียงก็มาเลยนะคะนี่ค่ะ นี่เลยแกงแดง หนึ่งถ้วย ข้าวหนึ่งจานค่ะเพื่อนๆจ๋า นะคะข้าวหนึ่งจาน น่ากินไหมเอ่ย ไปกินข้าวกับสาวบ้านแพ้วกันนะจ๊ะวันนี้เอาแกงแดงปลากายมาฝากนะคะเพื่อนๆง่ายๆสไตล์เราอยู่ต่างประเทศ มีเดี๋ยวนี้ทางฝรั่งมีทุกอย่างไม่ต้องโกรธนะจ๊ะขยันทำได้กินค่ะ บายบายค่ะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะเพื่อนๆจ๋าบายบายค่ะ